วันนี้มีอีกกรณีนึงคุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นนะคะเป็นกรณีที่นักบินผู้ช่วยของสายการบินไทยไลอ้อนแอร์นะคะเที่ยวบินหาดใหญ่ดอนเมืองหมดสติกลางอากาศค่ะกัปตันต้องนำเครื่องลงฉุกเฉินที่หาดใหญ่นะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะทางผู้ช่วยนักบินท่านนี้ก็เสียชีวิตหลังจากที่ส่งโรงพยาบาลขณะที่ผู้โดยสารทั้งลำปลอดภัยค่ะ วันนี้เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นกับเครื่องบินของสายการบินไทยไลอ้อนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล แปดห้าสามเจ็ด หาดใหญ่ดอนเมือง โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด เก้าร้อย นะคะเมื่อนักบินผู้ช่วยเกิดหมดสติกลางอากาศขณะขึ้นบินจากท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ไปยังดอนเมืองแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่นายเจษฎาเพชรเม็ดใหญ่บอกนะคะว่าเที่ยวบินนี้ออกจากสนามบินหาดใหญ่ในช่วงเที่ยง ยี่สิบเจ็ด นาทีมีผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนต่อมาเมื่อเวลาเที่ยง ห้าสิบ ค่ะทางหอบังคับการบินสนามบินหาดใหญ่ได้รับแจ้งจากกัปตันว่านักบินผู้ช่วยเกิดหมดสติหลังจากที่บินออกจากหาดใหญ่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นขณะนั้นบินอยู่ในพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงขอกลับมาลงฉุกเฉินที่สนามบินหาดใหญ่อีกครั้งและส่งเจ้าหน้าที่รวมถึงรถพยาบาลไปรับตัวนักบินผู้ช่วยรายนี้ส่งต่อไปยังหน่วยแพทย์กองบิน ห้าสิบหกและเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยชีวิตนะคะด้วยการปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็ไม่ดีขึ้นค่ะจึงรีบส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จากการตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ทราบชื่อนักบินผู้ช่วยรายนี้แล้วนะคะคือนายปีเตอร์เอสเบิร์ตอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ค่ะส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตตอนนี้แพทย์กำลังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะคะก็รอฟังการให้ข้อมูลของทางสายการบินไลออนแอร์นะคะที่จะออกมาให้ข้อมูลต่อไปค่ะ